นี่คือผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ถัดจากเนี่ยเฉินสวยชะมัด ฉันพร้อมที่จะทำมันแล้วฆ่าเนี่ยเฉินแต่ละเว้นผู้หญิง ไม่เป็นไรผู้หญิงคนนั้นจะไม่เจ็บหรอกฮึฮึ อาเทนาเธอโชคดีแล้วคนทางซ้ายมีฐานการฝึกตนอยู่ขั้นอาณาจักรขั้นต้นนี่คือเป้าหมายของเธอในรอบนี้เธอฆ่าเขาด้วยกำลังทั้งหมดของเธอและที่เหลือปล่อยให้ฉันจัดการเอง ไปเลย ฮึ เออไม่ดีแล้ว แก ในชั่วพริบตาฉันก็แพ้เนี่ยเฉินและเพื่อนของฉันก็ถูกผู้หญิงคนนั้นฆ่าในไม่กี่วินาทีสองคนนี้เป็นสัตว์ประหลาดหรือไงกัน ยังไม่รีบไปอีกรอโดนฉันฆ่าหรือไง ขอบคุณที่ไม่ฆ่า เนี่ยเฉินขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของนายฉันฆ่าเป้าหมายได้ถ้าฉันสามารถผ่านสองวันนี้ไปได้ฉันจะเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างราบรื่น ถ้าไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือของเนี่ยเฉินฉันคงไม่สามารถผ่านการคัดเลือกรอบแรกได้อย่างแน่นอน เหมือนไม่มีความจริงใจในการขอบคุณเลย ถ้าไม่มีใครรบกวนนายในคืนนี้นายจะขอบคุณฉันไหม ใกล้แล้วไปกันเถอะขอบคุณเสร็จแล้วของฉันยังไม่เสร็จ มาดูกันว่าชายฉกรรจ์คนนี้มีอะไรดีบ้าง หินวิญญาณสองก้อนไม่เลว ตอนนี้ฉันอยู่ในขั้นเริ่มต้นของขอบเขตนภาและฉันสามารถดูดซับหินวิญญาณได้อย่างน้อยยี่สิบก้อนเพื่อไปถึงขั้นกลางของขอบเขตนภาการมีหินวิญญาณสองก้อนนี้ถือได้ว่าเป็นการปรับปรุงเล็กน้อย เนี่ยเฉินดูจากลักษณะของนายแล้วนายไม่มีหินวิญญาณสำหรับการฝึกตนหรอ ขาดขาดอย่างแรง นี่คือศิลาวิญญาณยี่สิบก้อนเอาไปฝึก ว้าวเธอบอกว่าเธอมีหินวิญญาณไม่มากนักหรอยิ่งอันเดียวได้อะไรมากมาย อะไรนายว่าอะไรนะฉันไม่รู้จักนายมาก่อนนายคิดว่าฉันโกหกนายหรอ ไม่ไม่ฉันเชื่อใจเธอเธอพูดถูก รับไปฉันได้ดูดซับหินวิญญาณมากเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและฉันต้องดูดซับมันอีกครั้งหลังจากนั้นสักครู่เลยไม่ได้ต้องการหินวิญญาณมากนักและก็ยังเก็บไว้เป็นโหลๆก็พอใช้ได้แหละ ไม่นี่มันมากเกินไปแพงเกินไป อุ๊บเอาไปเถอะอยู่ในแหวนมิติของฉันก็เปล่าประโยชน์เพิ่มความแข็งแกร่งของนายให้ดีขึ้นความแข็งแกร่งของนายดีขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่รับประกันสำหรับฉันเช่นกัน อาเทนาไม่กลัวว่าเราจะเจอกันรอบสองหรอ ด้วยความแข็งแกร่งของนายขอบเขตนภาขั้นกลางก็ถูกฆ่าตายในไม่กี่วินาทีไม่ต้องพูดถึงเลยว่าฉันเป็นเพียงรากฐานเพาะปลูกในช่วงแรกของขอบเขตนภาฉันให้หินวิญญาณแก่นายบางทีนายอาจจะปล่อยฉันไป ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ทำร้ายเธอเลยนับจากนี้ไป ดูเหมือนว่าหินวิญญาณทั้ง ยี่สิบ ก้อนของฉันจะคุ้มค่าแล้ว สองวันต่อมา ฮ่า ในช่วงสองวันที่ผ่านมา หินวิญญาณทั้งหมด สิบห้า ก้อนถูกดูดซับ และมีปลาอีกหนึ่งตัวในตันเทียน แต่มีขนาดเล็กกว่าเมื่อก่อน เพราะมันไม่ได้ทะลุทะลวงผ่านขอบเขตนภาขั้นกลางจริงๆ ขอบเขตนภาขั้นกลาง ขอบเขตนภาขั้นปลาย จำนวนปลาเล็กๆในตันเทียน สองตัวเป็นตัวแทนของขอบเขตนภาขั้นกลาง และสี่ตัวเป็นตัวแทนของระยะหลัง ยอดเขาสวรรค์ แปดตัวคือจุดสูงสุดของขอบเขตนภา และการไปถึงสิบตัวนั้นสมบูรณ์แบบ และสามารถเตรียมที่จะทะลุทะลวงสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ความสมบูรณ์ ตอนนี้ร่างกายถึงขีดจำกัดการดูดซึมหินวิญญาณแล้ว ร่างกายต้องช้าลงอย่างน้อยห้าวันขึ้นไป เนี่ยเฉินเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เลว แต่ขณะนี้ยังไม่เข้าสู่ขอบเขตนภาขั้นกลาง และฉันไม่สามารถดูดซับหินวิญญาณได้มากเกินไป ดังนั้นฉันจึงต้องเลื่อนออกไปนานกว่าห้าวัน อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ฉันจะเข้าขอบเขตนภา ฉันสามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งที่อยู่ขอบเขตนภาได้ไม่กี่วินาที และตอนนี้ฉันกำลังเข้าสู่ใจกลางโลกมีดบิน จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ตึกไดหลินสาขาปีศาจ สองสาวงาม เนี่ยเฉินมันตายแล้วเหรอ พวกเธอจะไปกับฉันไหมล่ะ ตราบใดที่พวกเธอตามฉันมา พวกเธอจะสนุกทุกวันเลย ฮิฮิฮิ ลูกพี่ พวกเราสามคนสามารถอยู่ด้วยกัน และสนุกกันสิบครั้งต่อวัน พี่ซีหญิง ให้ฉันจัดการเถอะ ฉันเกลียดผู้ชายแบบนี้ที่สุด ดี ผู้นำอยู่ในช่วงต้นของขอบเขตอาณาจักร และอีกสองคนคือจุดสูงสุดของอาณาจักร ไปหยุนสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย จี้จี้ คนสวย ลุงจะสนุกกับเธอเอง ฮึก อ้อ อ้อ เธอยังมีความสามารถบางอย่าง แต่ฉันเกรงว่าความสามารถนี้อ่อนแอเกินไป ยาก ลัวไปเลย ยาก อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ทำไมกำปั้นของฉันถึงตีร่างกายของเธอไม่ได้ พี่ใหญ่กับพี่สอง สาวสวยคนนี้ร้ายกาจเกินไปแล้ว มาโค่นเธอลงกันเถอะ น้องสอง ไปเถอะ ห้านาทีต่อมา ร้ายกาจจริงๆ ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว ชักช้าแบบนี้ไม่ได้แล้ว ยาก จบแค่นี้แหละ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับเรื่องเนี่ยเฉินปรมาจารย์มีดตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบสามถ้าผมพูดติดขัดตรงไหนหรือพูดไม่ชัดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมและถ้าผมแปลผิดหรือแปลมั่วหรือแปลไม่เข้าใจตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย